ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงเน็ตช้าเน็ตอืดเน็ตกระตุกนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่ประสบปัญหาเน็ตช้าเน็ตอืดเน็ตกระตุกนะครับ ด่านด่านแรกที่นายช่างจนพูดไว้เสมอนะครับก็คือการสมัครเน็ตนะครับนายช่างจนแนะนำให้เพื่อนๆสมัครเน็ตแบบ ไม่จำกัดหรือ Unlimited นั่นเองนะครับก็คือไม่จำกัดเลยนะครับหนึ่งเดือนก็คือหนึ่งเดือนนะครับ อ่าแต่บางคนจะไปสมัครสิบกิกยี่สิบกิกห้าร้อยบาทสี่ร้อยบาทนะครับอันนั้นคือภายในหนึ่งเดือนนะครับใช้หมดก็คือหมดนะครับใช้เยอะหมดเยอะภายในหนึ่งเดือนนะครับแต่ ถ้าเป็นไม่จำกัดก็แสดงว่า จะทั้งเดือนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่สมัครเน็ตไม่จำกัดมาแล้วนะครับแต่มันยัง อืดยังช้าอยู่นะครับทำอย่างไรนายช่างนะครับอันดับแรกข้อที่หนึ่งปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับลองดูนะครับบางคนหายบางคนไม่หายถ้าไม่หาย ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินนะครับปิดโหมดเครื่องบินปิดเครื่องเปิดใหม่อีกรอบนะครับหายไหมไม่หายสลับซิมนะครับใครมีสองซิมสลับซิมใช้ซิมสองย้ายไปซิมหนึ่งใช้ซิมหนึ่งย้ายไปซิมสองนะครับแล้วเปิดเน็ตนะครับอย่าลืมนะครับข้อนี้ระวังเรื่องการเปิดเน็ตถ้าใครใส่สองซิมนะครับระวังเรื่องการเปิดเน็ตถ้าย้ายซิมต้องย้ายเน็ตไปด้วยนะครับถ้าซิมสองเปิดเน็ตอยู่ถ้าย้ายซิมสองไปซิมหนึ่งก็ต้องย้ายการเปิดเน็ตไปซิมหนึ่งด้วยนะครับ ย้ายยังไงนายช่างจนมี คลิปไว้อยู่นะครับการย้ายการเปิดเน็ตของแต่ละซิมนะครับ ก็ถ้าทำคลิปถ้าทำวิธีนี้นะครับถ้าทำวิธีนี้แล้วยังไม่ได้นะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่ะ วิธีนี้ไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับให้เราไป หาคำว่านะครับหาคำว่า reset นั่นเองนะครับบางคนอาจจะไม่เจอนะครับให้ไปที่คำว่าระบบนะครับถ้าไม่เจอนะครับไปที่คำว่าระบบแล้วมาที่คำว่า reset นะครับลองไปหาคำว่า reset ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า reset นะครับแล้วเพื่อนๆจะมาเจอเมนู reset อยู่สาม reset บางคนอาจจะมีสี่ reset นะครับ อ่ะ reset ที่หนึ่งคือ reset การตั้งค่าทั้งหมดนะครับอะไรที่กดผิดกดเพี้ยนนะครับให้ reset อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือ reset เครือข่ายนะครับสัญญาณไม่มานะครับเน็ตหลุดเน็ตช้าเน็ตอืดนะครับหรือโทรเข้าโทรออกไม่ค่อยได้นะครับ ก็ลองรีเซ็ตค่าเครือข่ายดูนะครับ อันที่สามนี้คือข้อห้ามของนายช่างจนเลยนะครับรีเซ็ตค่าโทรศัพท์รีเซ็ตค่าโรงงานลบการตั้งค่าโทรศัพท์ต่างๆนะครับ วิธีรีเซ็ตค่าที่สามนี้จะทำให้มือถือของเพื่อนๆข้อมูลหายหมดนะครับ หรืออาจจะติดล็อก Gmail Gmail ก็เป็นได้ ถ้าจำรหัสผ่านอีเมลไม่ได้ก็คือใช้เครื่องไม่ได้นั่นเองนะครับ อันที่สามนี้อย่านะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับอ่ะถ้าใครที่เป็นที่เครือข่ายนะครับ โทรเข้าโทรออกไม่ได้เน็ตช้าเน็ตกระตุกนะครับ ให้เพื่อนๆใช้วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองการรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปที่ รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ตกลงนะครับ มันก็จะรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายมาให้ใหม่นั่นเองนะครับ แล้ววิธีนี้นะครับจะทำให้การเชื่อมต่อ นะครับ Wi-Fi ของเพื่อนๆนะครับ จะต้องเข้ารหัสใหม่นั่นเอง เพราะการรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนี้จะรีทั้งหมดนะครับ จะไม่จำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆต้องใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปใหม่นั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้ารีเซ็ตเครือข่ายไม่หายมีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับ ถ้าไม่หายนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่ขีดสัญญาณของเพื่อนๆนะครับ ขีดสัญญาณเดี๋ยวนายช่างจนจะทำขีดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขีดสัญญาณนะครับ มันจะ น้อยขึ้นไปสูงเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวจะทำใหม่ให้สวยๆน้อยนี้ขีดนี้สูงขึ้นไปนี้สูงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขีดสัญญาณอยู่ข้างบนนะครับอ่ะ อ่าประมาณนี้นะครับ มันจะน้อยขึ้นไปสูงแบบนี้นะครับ แต่ นะครับ แต่ก็คือว่าเพื่อนๆดูที่ขีดสัญญาณมุมบนนะครับ ถ้ามันเต็มแสดงว่ารับสัญญาณได้ดีนะครับ ถ้าเต็มแล้วเข้าไปในห้องยังเต็มอยู่ แสดงว่า รับสัญญาณได้ดีมือถือเครื่องนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องการรับสัญญาณนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเต็มข้างนอกเข้าไปในห้องสัญญาณหลุดเหลือสองขีดหนึ่งขีดหรืออาจจะไม่มีเลยแสดงว่ามือถือของเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการรับสัญญาณนั่นเองนะครับ การรับสัญญาณจะน้อยก็คือรับสัญญาณได้อ่อนนั่นเองนะครับ ลองเช็คตาม คลิปนี้ของนายช่างจนนะครับ ถ้าใครที่มี ระบบสัญญาณอ่อนช้าอืดค้างกระตุกนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้ามันสัญญาณอ่อนนะแบบข้อสุดท้ายนี้ให้เพื่อนๆไปซ่อมนะครับ มือถือเราต้องซ่อมแล้วนะครับ ตัวรับสัญญาณมัน เสียมันเสื่อมนะครับ มันก็รับสัญญาณอ่อนนั่นเองนะครับ การซ่อมสัญญาณก็มี ข้อดีและข้อเสียนะครับ การซ่อมสัญญาณนะครับ การซ่อมเครื่องต่างๆนะครับนายช่างจนย้ำไว้หลายคลิปนะครับ ถ้าซ่อม เมื่อไหร่มือถือจะไม่เต็มร้อยทันทีนะครับ เมื่อมีการเป่าการโดนความร้อนเมื่อไหร่จะไม่เต็มร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหลายคนนะครับคอมเมนต์มาถามนายช่างจนว่าถ้าซ่อม อาการนี้ควรประมาณเท่าไหร่นายช่างจนแนะนำนะครับ เอาตามแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าซ่อมแล้วคุ้มนะครับ ซ่อมแล้วคุ้มก็ซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วไม่คุ้มก็อย่าซ่อมนะครับ บาง บางกรณีเครื่องห้าร้อยซ่อม หนึ่งพัน ก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ เครื่องห้าร้อย ร้อยหนึ่งก็ไม่ซ่อมแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ให้มันคุ้มกับเครื่องของเรา ให้มันคุ้มกับการซื้อเครื่องใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีข้อความข้อมูลหรืออะไรที่สำคัญจริงๆนะครับ ก็ นายช่างจนก็แนะนำไม่ต้องซ่อมนะครับ เพราะว่ามือถือทุกวันนี้ก็ไม่แพงนะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ